ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด ที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัด
สงครามความอร่อยกลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมที่รักความอร่อยทุกท่านเรายังคงมีความอร่อยมาสร้างให้กับคุณผู้ชมตามนัดเช่นเคยและเสาร์นี้เชฟของเราทั้งสองคนจะนำเมนูอะไรมาประชันกันอีกครั้งถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับคุณแบงค์ผู้ดำเนินงานความอร่อยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสงครามความอร่อยครับ สัปดาห์นี้นะฮะอยู่กับผมแบงค์กฤษฎีพวงประยงครับ และแน่นอนครับ เรานำเมนูอร่อยๆมานำเสนอ 2 เมนูให้กับท่านผู้ชมด้วยกัน จะเป็นเมนูอะไรนั้นไปทำความรู้จักเชฟกันก่อนเลยครับ
และเชฟที่จะมาบรรเลงฝีมือแสดงความอร่อยกันในวันนี้ได้แก่เชฟปูเชฟหนุ่มตัวกลมผู้มุ่งมั่นสร้างสรรค์ความอร่อยให้ถูกใจผู้ชมทุกท่านนั่นเอง ส่วนคนที่จะมาสรรสร้างความอร่อยให้อร่อยลือลั่นไปทั้งซอยได้แก่เชฟปึงเชฟรุ่นใหญ่ที่สะสมประสบการณ์เรื่องอาหารมามากมายเยอะแยะจนนับเมนูไม่ถูกไม่ถ้วนเลยทีเดียว
เอาละฮะเราได้รู้จักกับเชฟสุดหล่อทั้งสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วล่ะว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรให้ทำจะมีเมนูอะไรให้หัดทำในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเมนูแรกกับเชฟปูได้เลยครับ
สำหรับเชฟปูนะคะเรื่องของฝีมือเนี่ยไม่ต้องห่วงเขาเลยไม่ด้อยกว่าเชฟไหนในโลกาไม่ว่าจะเป็นเมนูไทยจีนฝรั่งอีสานฟิวชั่นทำได้ทุกเมนูเลยแหละค่ะ
นี่นะฮะและตอนนี้ครับแบงก์ก็อยู่กับเชฟปูแล้วครับต้อนรับเชฟปูครับ
สวัสดีครับแบงค์
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับผมมีเมนูที่เหมาะมากๆสำหรับคุณผู้ชมที่ work from home
ครับผม
เมนูนี้เนี่ยมีชื่อว่าผัดมักกะโรนีไก่
อืม
นี่อันนี้เป็นมักกะโรนีนะ
ครับ
ซื้อสำเร็จรูปแล้วก็มาต้มเอาถูก
ครับผม
อันนี้เป็นข้าวโพดอ่อนนะครับผมเป็นซอสมะเขือเทศเด็กชอบกินมากเลยนะอันนี้ไก่บด
ครับ อ่า ครับครับ
อันนี้เป็นมะเขือเทศ
ครับ
หอมใหญ่สับ
ครับ
นะครับแล้วก็มีพริกไทยไข่ไก่
อ่ะมาเรามาเริ่มเมนู
เริ่มลงมือทำเลยง่ายมากๆเดี๋ยวอันนี้นี่คือแบบว่าสั่งซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเดี๋ยวนี้ก็แบบว่าสั่งซูเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์ก็มาส่งให้ได้แล้วมีครบหมดทุกอย่างทีนี้ผมจะบอกเทคนิคก่อนว่า
อืมใช่ฮะ ครับ
หอมใหญ่เนี่ยบางทีเด็กไม่ค่อยชอบ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยผัดหอมใหญ่นานๆนะเด็กจะชอบเฉยเลยเพราะอะไรรู้ไหม
ทำไมฮะ
หอมใหญ่สดๆกลิ่นมันฉุน
อ่า
พอไปผัดกับไฟนานๆเนี่ยกลิ่นหวานเป็นรสหวานเฉยเลย
อืม
เนี่ยเด็กชอบมากเลยนะ
ก็คือเทคนิคถ้าจะให้เด็กรับประทานหอมเนี่ยก็คือผัดมันให้มันนานหน่อย
ใช่เริ่มต้นผัดหอมใหญ่ก่อนแล้วก็ผัดให้นานนิดนึง
ครับ
ระหว่างรอหอมใหญ่นิ่ม
ครับ
ใส่ไปเลยข้าวโพดอ่อน
โอ้ จริงๆแค่นี้ก็พอแล้วนะสำหรับเด็กมื้อหนึ่งเนาะได้ผักหลายชนิดเหมือนกันนะฮะ
ระหว่างนี้นะครับผม โอ้ผัดให้กลิ่นหอมเลยนะเสร็จเรียบร้อยใส่ไก่บดลงไปเลย
ครับ
ไก่บดนี้ก็ใส่เยอะๆหน่อยเพราะว่าโปรตีนเยอะนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านทำก็เปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆก็ได้
ใช่
สิ่งหนึ่งนะที่ผมแบบว่าพยายามจะเริ่มเข้าครัวเนี่ย
ครับผม
สิ่งหนึ่งที่ไม่เข้าใจคือเมื่อไหร่ฉันจะต้องไฟแรงเมื่อไหร่ฉันจะต้องปรับไฟอะไรแบบนี้นะฮะ
ง่ายๆเลยเวลาเราจะผัดกระเทียมหรือของที่มันมีกลิ่นฉุนเนี่ย
ครับ
เราเริ่มต้นเนี่ยไฟอ่อนๆก่อน
ครับ
พอเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเร่งไฟขึ้นมาได้นิดนึง
ซัดมาเลย
ได้นิดนึง
แต่ก็ยังไม่เต็มสุด
ยังไม่สุดเพราะว่าเราต้องให้เนื้อสัตว์เขาสุกไงถาเกิดเราเร่งไฟแรงเลยเป็นไงเนื้อสัตว์ไหม้
ครั้บ
ที่ผมเติมน้ำสต๊อกลงไปนิดหน่อย
คือผมเชื่อว่าหลายๆคนทำได้แหละแต่ว่าไม่รู้เคล็ดลับและทำไม่ถูกวิธีวันนี้เนี่ยเราจะมาให้สูตรให้เคล็ดลับและแบบทำอย่างถูกวิธีกันเลย
เมื่อกี้ใส่ไก่ลงไปแล้วคราวนี้เราอยากให้ไก่เรามีรสชาติด้วยนะเราใส่ซอสวิเศษลงไปเลยช้อนเดียว
ครับ ครับ
จบเพื่อที่ซอสเนี่ยมันจะได้ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อสัตว์ของเรานะมันจะได้มีรสชาติด้วย โอเคเดี๋ยวจะตามด้วยซอสมะเขือเทศนะครับผม
ครับ
อาจจะบอกนิดนึง ซอสมะเขือเทศเนี่ยมันมีหลายแบบเผื่อคุณผู้ชมสั่งออนไลน์ไงอาจจะไม่รู้ซอสมะเขือเทศแบบที่เป็นมะเขือเทศล้วนๆเลยเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเนื้อมะเขือเทศเข้มข้น
ครับ ฮะ ครับ
อันนั้นคนละแบบนะไอซอสมะเขือเทศที่เรากินกับพวกไข่เจียวอะไรเนี่ยเขาเรียกว่า
ฮะ ครับ
ketchup
ครับ
มันจะมีการปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลนะแล้วก็มีพวกความเปรี้ยวจากพวกน้ำส้มสายชูมาอยู่แล้วฉะนั้นเวลา
ครับอ๋อคือมันปรุงรสแล้ว
สั่งออนไลน์เนี่ยดูด้วยนะว่าจะสั่งแบบไหน ตอนนี้นะครับสีสันได้ที่เดี๋ยวผมใส่ไข่ลงไปนะฮะ นี่ใส่ไข่ลงไป
เชฟมือดีนะมา สอนให้ถึงหน้าทีวีของท่านเลยนะฮะ
แล้วก็มะเขือเทศสับ พริกไทยใส่ลงไปนิดหน่อย ท้ายเราก็จะเอาเส้นมักกะโรนีเนี่ยลงไปคลุก
ครับ
นี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน
น่ากินแล้วอะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นเส้นสปาเกตตี้นี่ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อร่อยเลยใช้เส้นอะไรก็ได้เพียงแค่ทำซอสแบบนี้ง่ายและอร่อย นี่ อันนี้คือเป็นพาสลีย์แห้งนะฮะ
ครับและนี่ก็คือเมนูที่มีชื่อว่า
ผัดมักกะโรนีไก่สับ
โอ้โหเป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยากเลยนะฮะ
ง่ายที่สุดในโลกแล้วเนี่ย
ครับ
และเมนูของเชฟปูในวันนี้นะคะ ได้แก่มักกะโรนีไก่เมนูเอาใจเด็กๆ เผื่อว่าใครอยากจะเอาไปทำให้เด็กๆที่บ้านทานกันก็สามารถ และช่วงหน้าสงครามความอร่อยของเรายังมีอีกหนึ่งเชฟรุ่นใหญ่ใจหาญเดี๋ยวกลับมาพบกับสงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย
สงครามความอร่อย Delish War
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี วางแผนทำบัญชี ให้คำปรึกษาด้านภาษีอากร ติดต่อที่ปรึกษาทางธุรกิจและการศึกษาจำกัด
กลับมาสู่อีกหนึ่งช่วงของรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดในวันนี้นะฮะ อย่างที่บอกไปนะฮะ เรายังเหลืออีกหนึ่งเมนูกับอีกหนึ่งเชฟสุดหล่อของเราจะเป็นเมนูอะไรนั้นพร้อมแล้วใช่ไหมครับพร้อมแล้วไปเลยกับเชฟปึงครับ
ก็เรื่องของใคร
สำหรับเคล็ดลับความอร่อยตัวนี้ของผมก็เป็นเมนูครับตับหวานซึ่งมีส่วนผสมง่ายๆครับผมก็มีตับหมูครับ หัวหอมครับ ผักชีลาบหรือผักชีใบเลื่อยใบสะระแหน่ครับ หอมแดงครับมะนาว แล้วก็ข้าวคั่วและที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้ น้ำพริกนรกครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับผม ก่อนอื่นผมก็จะนำตับไปลวกแต่ก่อนที่จะลวกอันนี้เคล็ดลับของผมก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชู แล้วก็แป้งมันครับผมขยำเพื่อที่ให้เลือดในตับของมันออกไปเพื่อที่หลังจากลวกแล้วมันจะได้นุ่มครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะนำตับที่ผมล้างด้วยน้ำส้มสายชูแล้วก็มานวดด้วยแป้งมันนะครับ อันนี้หลังจากลวกพอสุกแล้วครับผมก็จะตักขึ้นมาพักทิ้งไว้ครับ หลังจากนั้นผมก็จะอันนี้ผมก็จะบีบมะนาวลงไปเลยครับ แล้วผมก็จะเตรียมน้ำพริกง่ายๆของผมครับผมน้ำพริกนรกครับวันนี้ผมใช้ตาพันท้ายนรสิงห์ครับ นี่ใส่ไปเลยครับผม ส่วนผสมก็ง่ายๆครับขอให้แค่มีน้ำพริกนรกเท่านั้นเองครับมีมะนาวจบเลยครับ หอมผักชีต้นหอมหัวหอมครับ หลังจากนั้นผมก็จะคนให้ทั่วครับผม ผมก็จะเอาตับที่ตะกี้ผมลวกลงไปครับผมใส่ลงไปครับ ตับอันนี้อาจจะไม่มีกลิ่นคาวครับผมเพราะวันนี้ผมล้างด้วยน้ำส้มสายชูแล้วก็แป้งมันครับ ตอนนี้ความสุกของตับนี่แล้วแต่ว่าใครชอบสุกแบบไหนชอบสุกเลยก็ได้ครับผมหรือชอบ คือเกือบจะสุกอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยครับผม หลังจากผมคลุกเคล้าให้ทั่วเรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับผมก็จะใส่ข้าวคั่วครับ แล้วก็ หอมแดงครับ
สงครามความอร่อย Delish War
ผักชีลาบหรือผักชีใบเลื่อยครับ แล้วก็ต้นหอมซอยครับ แล้วผมคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็ตักเสิร์ฟครับ
ความอร่อยของคุณขนาดไหนเรามาไฟกันได้สงครามนี้ไม่จบ
และเมนูของเชฟปึงนะคะ ที่นำเสนอในวันนี้ก็คือ ตับหวานเมนูอีสานอร่อยอร่อยที่วิธีทำไม่ยุ่งยากแม้แต่น้อย ใครๆก็ทำได้จริงๆ อย่างที่เชฟปึงบอกไว้เลยเลยค่ะ
โอ้โห เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะกับเมนูของเชฟปึงในวันนี้ โอ้โห น่ารับประทานทั้ง 2 เชฟเลยทั้งเชฟปึงแล้วก็เชฟปู นอกจากน่าทานแล้ว ท่านยังสามารถทำได้เองที่บ้าน ถ้าท่านทำได้เองที่บ้านไม่ได้ ท่านบอกให้พ่อบอกให้แม่บอกให้พี่น้องทำได้อย่างง่ายดายเพราะเราเผยสูตรเด็ด เผยเคล็ดลับไปให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเอาละฮะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการสงครามความอร่อยกับเมนูสู้โควิดในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์หน้าเช่นเคยครับ เราจะยังอยู่กับ 2 เชฟและ 2 เมนู แต่จะเป็นเมนูอะไรนั้นห้ามพลาดในสัปดาห์หน้านะครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามรายการสงครามความอร่อยในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สงครามความอร่อย Delish War.